อ่าครับตอนนี้ก็มาถึงวัดจามเทวีเป็นวัดที่สองนะครับหลังจากออกมาจากวัด บ้านเรา เนาะพระท่าเขียวหนึ่ง มี มีรางวัลด้วยเนาะทางบ้านใครอยากได้มาหยิบเอาเนอะ <laughs> อ่ะพาเข้าไปดูข้างใน อืมโอ้วันนี้รถเขาเข้ามาได้วันนี้ผมได้ที่จอดรถข้างหน้าหนึ่งคันพอดีเละเลย นะครับนี่เป็นเจดีย์ นะวัดจามเทวี มาดูเนาะดูทางนู้นก็นี่ โอ้เชื่อมบุญ มีคนเข้ามาเที่ยวกัน เรื่องกันนะเดี๋ยวไป ดูพระอุโบสถก่อน อืม อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกนะ วัดพระ อันนี้อะไรเจดีย์อะไรเนี่ย รัตนเจดีย์ เป็นเจดีย์ทรงปราสาทในผังแปดเหลี่ยมมีเรือน ธาตุในผังแปดเหลี่ยมซ้อนกันสองชั้น สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดพระยามรงยพบศิลาจารึกของมอญจารึกวัดกู่กุด เจดีย์ก็มาบูรณะขึ้น นะ เราไปดู ข้างใน อืม โอ้โห ดู พระอุโบสถ อืมพ่อ อืม อืม อันนี้เป็นพระอุโบสถหลวงพ่อ อยู่ดีๆเข่าก็มาเดี้ยงซะแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา อิติปิโสอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนทุกขโตโนตโลปชัมธัมมังนะโมติสมะกะโตภะคะวะตาธัมโมทันติติโกกานิโกยิปัญโกโอปัญโกปัจจตังวิตุมยุติ โสปฏิปันโนภะคะวะโตสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสังโฆสัมมิติปันโนภะคะวะโตเนริทังกตาลิปุตินังเอสัมภะคะวะโต เอานายโยเปานายตะกิโยนะมุตะแกโลสาติพุทธบูชา นะครับกล่าวคำบูชาวรัตนไทยเนาะ เขาบอกครูบาศรีวิชัยสร้างเมื่อ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เป็นนะพระอุโบสถ นะครับก็มา สักการะพระอุโบสถเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็มีรูปพระพุทธสิหิงค์ถ่ายรูป อันนี้ครูบาเจ้าวัดวัด มีพระธาตุท่านเดิน ไป เดินมาดูทางนี้ต่อ นี่ที่ความเล่าประวัติเนาะ ที่ว่าพระเจ้านั้นนะพุ่งแหลนมาเมือง ลำพูนนะที่ว่าจะขอแต่งกับจามเทวี แล้วประวัติเล่า อันนี้ตอน พระนางเทวีปราสาทว่าประสูติรถฝาแฝด คุณหลวงมิลังคะกำลังพุ่ง สีนา เอกสมรสนำชีวิตเป็นประวัติ ท่าน อืม โน่นมีกู่ที่บรรจุอัฐิครูบาศรีวิชัย นะครับแล้วมีต้นศรีมหาโพธิ์มีถ้ำสามฤาษีด้วย อ่ะเดี๋ยวพาไปเดินดู โอ้โหเขาเรา นั่น อืม อืม มีตีฆ้องร้องป่าวด้วย อืม โน่นมันยอดเลย มีมันแกะสลักเป็นพระเนาะ หายไปไหน อ๋อจะเดินเปล่า จะเดินเปล่า ไม่เดินจะนั่งอยู่งั้นเนอะ เจดีย์ สุวรรณเจดีย์จังโกกุดคู่ อืม เขามีบูชา ฮะ รมสาริกธาตุมีตุง บุญ อันนี้เรียกว่ากุฏอะไรครับ โฮงเติมบุญ โอ่งเติมบุญโฮงโฮงจะเป็นเรือนเติมบุญอะไรหรือเปล่า ขึ้นมานี่ครับมี พระยอดไปเลยนี่ เป็นวัดเก่าวัดแก่ ประวัติจามเทวี ฮะ ไม่รู้ว่าจะเดินไปดู รอบนู่นก่อน บุคคลไม่ควรลืมตน เนี่ยใช้หินศิลาแลง มาเรียงขึ้นตั้งขึ้นไปแล้วก็ไปสร้าง ทาปูนกรอบประดิษฐาน นะ ไปเดินไปดูทางนู้นรอบทางนู้น ครับขึ้นหน่อยเพียง นี่เป็นไม้สักทอง อืม นี่เดินวนเดินรอบเนาะ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูป กุฏิมุทิตา อืม อันนี้ที่เก็บกระดูก ครูบาศรีวิชัยวันนี้ได้เหรียญนั่นมาแล้ว วันนี้ได้บูชาเหรียญ ปู่ศรีวิชัย เนาะปู่ครูบาศรีวิชัย ได้มาก่อนที่ที่วัด โอ้โหกุฏิไม้สักนั่นเลยอะ โฮงบุญทิมโฮงไม่เรือนเนาะ มัน เนี่ยทำบูชาปู่ครูบาศรีวิชัย อืม นี่ครูบาศรีวิชัยเนาะ อายัง อายังวุจติสิริวิสยะจนะมหาเถโรอุตมังสีลังนรเทวิปุชิโตโสละโห ปัญจยาติมหิมหาลาภาภวันตุเมอหังวันทามิสัพพทาอหังวันทามิศิลสาอหังวันทามิสุ ทุอนุโมทานิขอสักการะ องค์ครูบาเจ้าศรีวิชัย วันนี้ลูกได้มา เยี่ยม คารวะอัฐิที่บรรจุอัฐิ ขอครูบาศรีวิชัยเนาะอนุโมทนาบุญ ที่พวกอาจารย์ทั้งหลายได้ ไป แสวงบุญมา มาวันนี้ขอบารมีครูบาศรีวิชัยเนาะให้ลูกสำเร็จเปิดทางให้ด้วยนะปู่เนาะ ไปดูเรือนหลวงปู่ต่อ หลวงปู่มี มีเรือนด้วยเรือนหลวงปู่ในครูบานี่ น้อมสักการะโอ้เป็นที่ประดิษฐานพิพิธภัณฑ์ หลวงปู่ ชมนิทัศน์อะไรนะโหงนิทัศน์ โหงก็คือน่าจะเป็นโลงเนาะ นิทัศน์ครูบาศรีวิชัยเชิญขึ้นชมนิทัศน์กัน เป็นเรือนไม้เก่า ครูบาท่านอยู่ อันนี้เป็นรูป ครูบาเนาะ ประวัติ ครูบาชัยวงศา เป็นโรงเรือนท่านหลวงปู่นั่งอยู่นี่เอง โอ้ยปู่เจ้าขา สังขารอยู่ดีๆก็มาเป็นอะไรเฉยเลยเออ เอากระดูก สาธุก่อนน้อมสักการะครูบาศรีวิชัย วันนี้ลูกมานะปู่ขอให้ สุขภาพดีหน่อยนี่อยู่ดีๆก็เข่าไม่ดีนะปู่ อืม เออ เออนี่มาหาปู่ข้างในนี่ปู่นั่งอยู่ข้างในนี่ อันนี้เป็น ให้สร้างไว้ ปู่นั่งอยู่ข้างในนี่ อืมไปปู่นั่งอยู่นะ รูปเหมือนหลวงปู่มีหลายกุฏนี่ เป็นรูปปู่ทั้งนั้นเลย ถ่ายตั้งแต่ยุคต่างๆนะ ให้ชม ไฟมันติดเองได้ เข้ามาไฟมันติด อืมรูปปู่ พวกนี้รูปเนี้ยเหมือน อะไรนะ เชษฐาสิริสายาเลยนะ หน้าปู่กับเชษฐาคล้ายๆกันเลยรูปเนี้ย อืม ถ่ายภาพเก่าดีหลวงปู่ นี่ตอนวัดจามเทวีวันสุดท้ายแห่งการบูรณะก่อสร้าง ของครูบาเจ้าศรีวิชัย วัดจามเทวีวัดเก่าแก่ที่สร้างสมัยนางจามเทวี เหลือนะประวัติ อืม อืม สามสิบปีสองสี่สี่เจ็ดสองสี่แปดหนึ่ง อ๋อประวัติ ครูบาเนี่ยยันท่านด้วยมหามงคลบารมีสามสิบทัศ มีหนังสือสำหรับตำราเยอะแยะเลยให้อ่านประวัติ ของท่านนะเต็มเลย ดูอันนี้ต่อ อันนี้ เป็นรูป เหมือนโหรูปนี้เก่ามากเลย มีปลวกกินด้วย รูปงาน ศพของ ถวายพระเพลิงสรีระสังขารผู้ใส่โกศด้วย หลวงปู่ นั่งอยู่นี่ ก็มาให้เป็นห้องเหมือนห้องน้อง ถวาย เมื่อนี้ไฟยังเปิดอยู่เลยพอเดินมาไฟปิดเฉยเลยห้องนี้ เมื่อกี้นี้ยังเปิดอยู่เลยนะ พอผมเดินมาตรงนี้ไฟดับนะ อ้าวติดต้องผ่านเลยค่ะ เลเซอร์ นะเขาปิดเปิดเองได้นั่นไง ถ้าคนมาก็ตกใจไฟเปิดเอง จริงๆเขาใช้เลเซอร์ นี่เป็นรูป ครูบาอาเถระยิ่งใหญ่ อืมหลวงปู่ ทำอยู่นี่เอง รูปเหมือนครูบาศรีวิชัยอาพาธที่วัดจามเทวีหลวงปู่อาพาธ ขอน้ำมนต์หลวงปู่ดีกว่ารักษาสุขภาพมั่งนะปู่เนาะ อืมเออ สาธุขอบูชาสรีระสังขาร ของ ปู่บาศรีวิชัยเนาะลูกมา ขอบารมีนะปู่นะ ให้ลูกหายเจ็บหายป่วยสุขภาพแข็งแรงด้วยนะปู่เนาะ อันนี้เป็น ที่เขาสร้างรูปปู่ปู่นอนตาแป้วเลยมอง ข้างบนนะปู่อาพาธโอ้ย ไม่ติดมีเต็นท์ด้วย อืมปู่ยังน้ำมนต์นานนะ เขา ไม่เคยเป็นอะไรกับเขาเลยมาเป็น น้ำมนต์อันนี้ได้ไหมปู่ อ้าวน้ำไม่มีมีนิด ผมหัว สาธุสาธุหายเจ็บหายป่วยนะปู่นะ อืมเอาน้ำมนต์ปู่ฮะ อันนี้รูปเหมือนหลวงปู่เยอะเลย หลายรุ่นเลยหลายยุคเนี่ย หลวงปู่นอนอยู่เนี่ย หลวงปู่นอนมองเหมือนมีพลังเลยเข้าไปนี่ขนลุกเลย หลวงปู่อาพาธ เข้าไปข้างในไหว้หลวงปู่เนี่ยน้ำมนต์ ผมได้ บูชาเหรียญ หลวงปู่ครูบาวัดสวนดอกสร้างรุ่นแรกเนาะ ได้มาก็ได้มาสักการะหลวงปู่ที่นี่พอดีเลย ดีอย่างเนาะไม่มีคนขึ้นมา เงียบเลย ไปต่อ ไปดูข้างในปู่นอนอยู่ข้างใน ไปดูห้องปู่ฤาษี ตอนนี้เขา ข้างใน มีไม้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เฮ้ย จาม มาดูทางนี้ เนี่ยมีต้นไม้ใหญ่ผ่านครึ่งเลยมันนั่ง ต่อกันไปที่นั่งอย่างดีเลย นี่ทำ สามฤาษี บ่อน้ำโบราณ พันสี่ร้อยปีครับ อืม เออที่เราบอก นั่งยากนั่งเย็นเฉยเลยเรา นะครับที่เขาบอกว่ามีฤาษีเป็นผู้สร้างพระรอดลำพูนเนาะ วันนี้เราก็มานั่งอยู่ต่อหน้าพระฤาษีนารอด ผู้สร้างพระรอดลำพูนนั่นไง พระฤาษีสุกันกตะผู้สร้างเมืองหิริคุณชัยลำพูน พระฤาษีวาสุเทพผู้สร้างเมืองหิริชัยลำพูนสององค์เนาะ สาธุ ข้าขอสักการะต่อบรมครูปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีสุกทันตะ ปู่ฤาษีวาสุเทพวันนี้ข้าพเจ้าได้มาเยี่ยมเยียนเมือง ลำพูนนะหิริคุณชัย ก็มาขอสักการะบารมีปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีสุขทันตะปู่ฤาษีวาสุเทพ นะให้ลูกได้เกิดญาณเกิดบารมี ได้สร้างบุญกุศลด้วยเนาะ เออให้ข่าวเขาเป็นมันหายสุขภาพเนาะอยู่ดีๆก็เป็นเนาะผู้ นะครับวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมถิ่น พ่อปู่ฤาษีที่คุณชัย ไปทางนี้ต่อ ตรงนี้เขาบอกว่ามีบ่อน้ำ โบราณพันสี่ร้อยปีมาด้านหลังนี้ ไปไหนอ่ะ เดินอ้อมไปไหนอ่ะ ทางนี้ไม่มีอ่ะ แสดงว่าต้องเดินไปทางไหนอีกที่เนาะ พอดูแล้วทางนี้ไม่มี เราก็เอากวด เดินเลี่ยมเลย มีในถ้ำพ่อปู่ฤาษี อือหือ เอ้ย วันนี้ก็เงียบดี นะครับไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ อ่ะโอเค อ่ะแค่นี้ก่อนนะไลฟ์สดนานละโอเคหนึ่งวัดอีกวัดหนึ่ง